ค่ะเรามาต่อกันที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ จังหวัดอุดรธานีค่ะบูรณาการหอการค้าจังหวัดอุดรธานี จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพผู้นำคลื่นลูกใหม่ หรือ วาย พี ซี จังหวัดอุดรธานีรุ่นที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่โรงแรมประจักษ์ตาดีไซน์โฮเทล อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี นายณัฐพงษ์คำวงปิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพผู้นำคลื่นลูกใหม่ จังหวัดอุดรธานีรุ่นที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพัฒนาความพร้อมของผู้นำรุ่นใหม่ในภาคราชการไทยและเอกชน สู่การเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในการพัฒนาระบบราชการตามสภาวะการที่เปลี่ยนแปลงเพื่อพัฒนาขีดความสามารถ ความรู้ ทักษะ ทัศนคติในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ ด้านการพัฒนาแผนพัฒนาจังหวัดให้บรรลุเป้าหมาย ตามแผนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และประสบการณ์จากการลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ระหว่างผู้เข้ารับการฝึกอบรมจากหน่วยงานต่างๆ ทางภาคราชการ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชนค่ะ
การอบรมครั้งนี้ค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ได้บรรยายเรื่องยุทธศาสตร์และความร่วมมือภาครัฐและเอกชน ต่อด้วยการบรรยายพิเศษจากท่านผู้รู้ และร่วมกิจกรรมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการบรรยายแนวคิดธุรกิจ และการต่อยอดความร่วมมือของรัฐและเอกชน ในการจัดงานเทศกาลระดับจังหวัด สู่การจัดงานระดับประเทศ การขับเคลื่อนการดำเนินงาน เพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน พร้อมกับระดมสมองเพื่อกำหนดหัวข้อในการเขียนโครงการ เพื่อของงบประมาณจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน กิจกรรมสัมพันธ์สู่ความเป็นหนึ่ง ในการจัดการองค์กร และกิจกรรมสันทนาการ กิจกรรมเวิร์กช็อป การบริหารจัดการเมือง และการระดมสมองในการจัดทำโครงการพัฒนาที่พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานี และการนำเสนอโครงการสำหรับบรรจุในแผนการพัฒนาจังหวัดรายกลุ่มค่ะ